เซียนSPORTS วิเคราะห์ทีเด็ดหนึ่งตัวชัวร์จริงวันนี้ จัดไปงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไปเลยสิครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับไฮเดนเฮนในเวลาตีหนึ่งครึ่งความพร้อมก่อนเกมดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเปิดลีกมาสองนัดถือว่าทำได้ไม่เลวด้วยการยังไม่แพ้แต่ที่มีปัญหาในวันนี้ก็คือจะชวดใช้งานนิโก้ชลอตเตอร์เบกสองนัดกองหลังที่ติดโทษแบนหลังจากเกมล่าสุดโดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้นูริซาฮินนายใหญ่คนใหม่จะเลือกส่งรามี่เบนเซไบนี่ลงทำหน้าที่แทนพร้อมกับปรับระบบการเล่นมาเป็น สาม สี่ สาม พางกับดันยูเลียนไรเออร์สันสองนัดกับเจมี่บายโนกิตาเทนสองนัดทับสองประตูขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาและซ้ายขณะที่เกมรุกจะยังส่งมักซิมิเลียนไบเออร์สองนัดหัวหอกตัวใหม่รอควานหาศพอแรกของตัวเองต่อไปไฮเดนไฮออกสตาร์ทช่วงต้นซีซั่นได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับลูกทีมของแฟรงค์มิดดด้วยการคว้าชัยได้ทั้งสองนัดที่ลงเตะแถมยิงประตูไปได้มากถึงหกลูกเลยทีเดียวจึงไม่แปลกใจนักซิปเยือนคราวนี้จะเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมลงบูด้วยระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม วางเลโอซีเอนซ่าสองนัดหนึ่งประตูพรวานเนอร์สองนัดสองประตูและอาเดรียนเบกสองนัดหนึ่งประตูที่นัดล่าสุดต่างยิงประตูได้ทั้งหมดรับหน้าที่เติมเกมรุกเช่นเคยโดยมีมาวินเพียริงเกออสองนัดยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าต่อไปทัศนวันนี้ดอร์ทมุนด์ล่าสุดเพิ่งทำได้แค่บุกเสมอเบนเมนแต่เกมรับยังดีไม่เสียประตูสองนัดติดต่อกันแล้วอย่างไรก็ตามไฮเดนไฮผลงานกำลังร้อนแรงไม่แพ้กันชนะรวดทุกเกมทุกรายการย้อนหลังมาตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องแนวรุกเป็นจุดเด่นยิงได้เยอะมากกว่าหนึ่งลูกมาเจ็ดเกมบอลดุขนาดนี้แม้ชื่อชั้นเป็นรองแต่มั่นใจไฮเดนไฮบุกยันได้หรือก็แพ้ไม่ขาดรองไฮเดนไฮ หนึ่งจุดห้า แจ่มจริงครับและยังมีทีเด็ดอีกมากมายในกลุ่มบอล วี ไอ พี ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์มานะครับ และขอฝากติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยขอบคุณครับขอให้สมหวังดั่งใจกันทุกคน